สวัสดีครับ วันนี้เรานัดพี่คนหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถ Vios นะครับ Gen สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ เขามีอะไรมาให้เราดูมั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่าแนะนำรถเลยครับพี่ ตอนนี้
ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนอกจากสีครับตัวนี้
อ๋อนี่เรียกสีอะไรครับเนี่ย
เป็นสี เป็นสีของ บี เอ็ม ครับ
สี บี เอ็ม ครับ
ใช่ครับ บีเอ็มซีรีส์สาม
เงามาก
จะเป็นน้ำเงินเหลือบม่วง
โอ้เงาเหมือนมีมุกด้วยมีมุกด้วยครับพี่
ใช่ครับ
โอ
มุกนิ้ด
อันนี้เป็น Vios ปีอะไรครับ
ๆปีสองพันสิบสามครับ
สองพันสิบสามอ๋อ โอเค ฝากระโปรงคาร์บอน
ก็มอนต้าครับ
ของ มอนฟ้าครับ โอเคโอเคสวย แก้มก็โอเคครับ สวยเลย ล้อใช้ของอะไรครับพี่นี้
ล้อของน่าจะอะไรนะ ที ดี ป่ะ
ที ซี อะครับใช่ไหม
อ่าที ซี ใช่ ทีซี
ทีซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับอืม ยางอาต่อหนึ่งนะยางใช้ดีไหมพี่
ก็ดีครับ
ดีนะ
โดนฝนก็ลื่นหน่อย
อ๋อนิดนึง
ถนนแห้งก็ไปหน่อย
อ๋อรถฝนมันลื่นเหรอยางตัวนี้
ลื่นครับลื่นลื่นลื่นอยู่
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราดู ด้านหลังกัน
ด้านหลังก็จะมี
โอ้ย ครับ
ค้ำค้ำเค
ค้ำเคครับ
เป็นงาน ไทเทเนียมดิบ
อ๋อ สวยเลยโอ้โหลำโพงไปไหนหมดแล้วพี่
ไม่มีครับถอดออกหมดไล่เบาครับไล่เบา
อืม โอ้ พ่นสีด้วยอืม ท่อ
ท่อก็เป็นของใจแอนครับ
ของ เจ ที ซี ครับท่อ
ใช่ ใจแอนไทเทเนียม
อ๋อ โอเคนี่กินเดินมากี่นิ้วครับพี่ท่อ
สองนิ้วครึ่งครับ
สองนิ้วครึ่งโอ้ เออ เราไปดูภายในกันหน่อยครับอันนี้มีอะไรบ้าง
เปิดเลยครับเปิดประตู
เลย โอ้โห โอ้พวงมาลัยโมโม่
โอโม่
เอ้ยข้างล่างนี่มันคืออะไรครับพี่เนี่ยนี่นี่ตรงนี้
ก็สวิก
สวิตช์
เยอะครับ
อ๋อโอ้มันรถแข่งเลยอะ
มี หลายอย่างอ่า ก็จะมี
ให้พี่อาร์มจัดการครับ
เข้าฝั่งโน้นก็ได้ครับฝั่งโน้นก็ได้
อ่าผมวนไปฝั่งนู้นก่อน นะครับ
ครับสวิตช์ตัวนี้ก็อันนี้ก็ปิดเปิดไฟปกติตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า กล้องหน้าครับอันนี้จะเป็นวัดแรงดันแรงดันของ
อืม
ระบบน้ำมัน
อ่าครับ
ครับอันนี้จะเป็นพัดลม
พัดลมหน้าพัดลมมะนาวเหรอครับ
ใช่ครับพัดลมหม้อน้ำ
อ๋อโอ้โหเฟี้ยวจัด
ส่วนนี้จะเป็นตัดไฟ
ตัดไฟ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
เผื่อไฟไหม้อะไรพวกนี้
ใช่เผื่อไฟไหม้ส่วนอันนี้จะเป็นสตาร์ท
เออ อ๋อถ้าไม่เปิดก็สตาร์ทไม่ได้
ใช่ถ้าไม่เปิดสตาร์ทไม่ได้
โอ้โห
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้โห ล้ำ
จะเป็นปล่อยไฟเอาไว้แบบว่าเอ่อชาร์จแบต
อ๋อ
อ่าให้ให้เพื่อนให้พี่น้องชาร์จแบตกัน
อ๋อโอ้โห
มีหน้ามีหลัง โอเค
สุด
ก็จะประมาณนี้
ไม่ธรรมดาครับ อันนี้วัดอะไรครับเนี่ย
อันนี้วัดระบบน้ำมันครับเชื้อเพลิง
อ๋อเชื้อเพลิง
แรงดันเนื้อเชื้อเชื้อเพลิง
อืม เบาะ เบาะที่ใช้ของอะไรพี่เลคโล
ใช่ครับงานไทยครับ
วันนี้งานไทยทอมแคทนะครับก็สวยอยู่นะก็ก็สวยนะ
ก็จะมีกระจกซูม
กระจกซูมนะ
คาร์บอนแท้
อ๋อโอ้พี่ดัดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> โอเค
ดัดได้ไม่มีปัญหา
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับคันนี้
ประมาณนี้ครับ
มาดูพี่อาร์เปิดห้องเครื่องผมด้วยครับ
ห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับทำมานิดหน่อย
โอ้โห
เล็กน้อย
อืม โอ้โหทำที่ไหนมาครับพี่ที่
ก็อันนี้ก็ทำมาจากวุฒบางบอนครับ
ที่วูดบางบอนนะครับ
ใช่ครับ
บางบอนสามโอ้สวย
ส่วน
เครื่องที่ทำอะไรบ้างพี่
ก็มี ก้านมีลูก
อืม
ทำวาล์ว
ก็ โอ้ครับเหมือนครบแล้ว
ก็เกือบแล้วครับ
อืม
เกือบครบก็มีเพิ่มเติมอีกหน่อย
อ๋อ
พวกสปริงวาล์วพวกอะไรรีเทนเนอร์อะไรเดี๋ยวไปทำทีหลังครับ
อ๋อโอ
ค่อยๆเติม
เค
ส่วนพวกอะไหล่พวกนี้ก็จะมาจากร้านกิจ
กิจ
กิจเลสซิ่ง
กิจเลสซิ่งนะครับอ่า อ๋อก็สวยดี
ส่วนอันนี้ก็จะมาจากบางมดทั้งหมด ชุด
อืม
ชุดราง
โอเคเลยสวยเลย โห
ชุดลมไอดี
เก็บหมดเลยว่าพวกน็อต ค้ำ โอเคเลยคันนี้ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะพี่
ครับ
โอเคขอบคุณพี่อาร์มากครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปนั่งกับพี่ได้ไหมอยากลองนั่งหน่อยครับคันนี้เป็นไงบ้าง
ได้ได้ครับ ได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม
แป๊บเดียวร้อยยี่แล้ว โอ้ เรื่อง อุ้ยโช้คนี่ของอะไรพี่
นะ
โช้คของอะไรครับเนี่ย
ดี ซี ครับ
ดี ซี เฮ้ยนิ่มนะหนึบนะ
ก็พอได้อยู่
เออ รู้สึกว่ามันนิ่งนะเนี่ยไม่ไม่โยนนะ แล้วก็ไม่แข็งเกินด้วยนะ
ไม่ครับไม่ก็พอดีพอดีแหล้วผมว่า
เออ โอเคเลยอะ ดีเลยเนี่ย โอเคเราขับกันแค่ร้อยยี่สิบพอนะไม่ได้ขับกันเร็วมากครับ ถนน
อันตราย
อ่าอันตรายรถเยอะครับแค่มาลอง
ช่วงนี้
feel เฉยๆนะครับว่ารถ feel เป็นยังไงนะครับ
คนโลกสวยเยอะด้วยครับช่วงนี้
อ่า
ต้องเบาๆหน่อย
<laughs> อ่าผมก็กลัวด้วยคลิปแรกด้วย <laughs> ฝากติชมมาได้นะครับอ่าถ้า ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ได้นะครับคลิปแรกของผมนะแล้วคลิปต่อไปไปดูคันไหนกันแล้ว ฝากติดตามไว้หน่อยนะฮะกด subscribe ไว้ได้เลยครับ นี่เปิดแอร์เลยเนี่ยเปิดแอร์ขับเลยนะ โอ้เร็วว่ะ โอเค โอเคครับ โอ้โหเสียวนะเสียวนะ โอเครอพี่โอ้ยโอ้โห เอาเรื่องอะเนี่ย โอ้ ไอ้ค้าง โอเค ก็ ประมาณนี้ฮะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับมีอะไรก็แนะนำในเมนต์ได้เลยนะฮะเป็นคลิปแรกนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่อาร์มด้วยครับวันนี้ขับให้
ครับขอบคุณครับ